สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับ
ไม่น่าละไอ้นิกกี้มันถึงได้เห่าไปขโมยตุ๊กตามันนี่เอง
มาเลยครับ ครับ ทักทายช่างพงครับสวัสดีครับ คลิปแรกคลิปแรก
จะร้านก่อน
อ๋อจัดร้านนะครับ หน้าบูดเธอเนี่ย หน้าบูดตลอดเลยป่ะ
คอยยิ้มผู้เดียวเขาก็ว่าไปบ้า
เอามาต่อยนะครับบรรยากาศตอนเช้า โอ้ลุงปลูกต้นไม้เหรอ ปลูกต้นไม้ในเช้าเลย ดูช่างพงจัดร้านก่อนนะครับ ไอเดียสงสัยนอนไม่อิ่มนะครับ
น้องไม่อิ่มน้องไม่อิ่ม
เอ้ย มาซ่วงเลย นี่บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ
มันร้าย ไอ้รอบนั้นมันไปเอาไอ้ตุ๊กตาอะไรนะที่มันหมดเยอะๆนะ ตุ๊กตาเนี่ยมันหมดเยอะๆนะมันเอาไปเล่นกัดอยู่กลางถนนนี่แหละ
มันหิวไอ้
ตอนเช้ามา
มันหิว
เหยียบใจกันลักเต็มถนนไปหมด
มันหิวนะมันหากินเดี๋ยวรอปลาทูก่อนปลาทูมาก่อน
ต้องเอาไปคืน
ไอ้นิกกี้นิกกี้คาบเอาไปไปหลบไปไหนแล้ว
จะเล่นไปก่อนไป
ข้างล่าง
มันไอ้นี่ไม่เอา
อันนี้ไม่ชอบเหรอ
มันหาของกินไหนเนี่ยมันหิวไหนไหมน่ะ
ไอ้นั่นก็หวงนะ
ร้องเห่า
ไอ้หลงอ่ะไอ้หลงมันหวงอันหวงตุ๊กตาด้วยนะ
มันคาบมาให้น้องมันหรือเปล่า มันคาบมาให้
ไม่แน่นะ
น้องเปรี้ยว
กับที่นอนมันอะมันหวงมาก
นะครับก็ใส่นิกกี้คาบมาให้เปรี้ยว
เดี๋ยวลูกลูกรู้แล้วลูกว่าหิวอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอรถมาก่อน
เห็นแล้วครับคุณ
หยุดหยุดหยุด
คุณนกเห็นแล้วครับ
หยุดยาวหยุดยาว สิบห้า
โอ้
ถึงวันที่สิบห้า ใครมานั่งทำอะไรครับเนี่ยว่าจะมาหลอยกล้วยกิน
กินเลยไม่ต้องหลอย
นี่เหี่ยวเหรอ นี่ครับมาหลอยกล้วยปลาจิ้มนะครับ
ถึงวันที่สิบห้าทหาร
ครับ
ไหม
ใช่ครับ
ถึงวันที่สิบห้า
สิบหกทำงานครับ
ใช่
วันเดียวครับวันศุกร์ แล้วก็มาใหม่
แฟนบอกว่าถึง
เดี๋ยวปลาจิมคิดถึงครับไปนาน
ไม่ต้องไปดิไม่ได้แล้วจะเอ็ม
ต้องไปครับ
ทหารต้องไปรวมแล้วก็โอเคแวบได้
ใช่ครับ บ่ายๆก็มาครับ
บ่ายๆก็มาได้แล้วแต่ต้องไป มันหยุดยาวเดี๋ยวก็เสีย
ปลาจิมคิดถึงครับไปนาน
<laughs>
ไอ้นะไอ้ไอ้ไอ้เปรี้ยวมานี่เลยมันเนี่ยมันหิวเนี่ยมันหาขยะอยู่เนี่ย
โอ้กระเป๋างามเลยวะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรอรถมาก่อนเดี๋ยวจะหาให้กิน
นี่ครับบายจิมมี่ จิ้งพินนะครับ
มึงดื้อไหมเนี่ยมึง
จิ้งพิน เป๋า
ดื้อไหมเนี่ยดื้อไหมเนี่ยฮะเดี๋ยวรอก่อนลูกเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวแม่ซื้อให้กินนะลูกนะเดี๋ยวซื้อซื้อปลาทูให้กินลูกเนาะ
บรรยากาศตอนเช้านะครับ
ซื้อปลาทูให้กินนะลูกนะจะซื้อกินอะไรเดี๋ยวหนูจะกินอะไรลูก นะเองก็เลือกกินหน่อยอาหารเม็ดก็กินกี่หิว ซื้อน้ำยาอาบไปหน่อยนี่เป็นลูกใครเนี่ยลูกแม่จะใส่แล้วลูกเรา
นะครับโอ้บายจีนะครับ
ไปลบเกียร์ย่าเลย
ตอนเช้า
โอ้ไม่เอาหรอกเวลาไปไหนแล้วมันมันมันจะอยู่ยังไงมันก็จะร้อง มันก็ไม่ถึงแม่นะ อย่าอย่านะต้นคลิป
<laughs> เออ
ไอ้ ไอ้นี่ไอ้เปรี้ยว
หัวหน้าอยู่หัวหน้า
เปรี้ยว
หัวหน้าจิมหัวหน้าจิม
เปรี้ยวมันอยู่เฉยๆได้ไหมเปรี้ยวเริ่มดื้อแล้วตรงไปย่างกินเลย ปิ้งย่างเลย
อืมบรรยากาศตอนเช้าครับ ที่หน้าบ้านลุงนะครับใส่กล้วยไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็น MU NINE Channel นะครับ อันนี้ใส่เสื้อลูซีนแซดนะครับ เราจะกลับกล้องไหม นะครับ บายมั่งมีนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมนะวันนี้ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่ แล้วสักหน่อยสายๆหน่อยครับก็จะมีกิจกรรมนะครับกับทีมงานที่อ้อมนะครับ
เดี๋ยวลูกรอรถกับข้าวมาก่อน ซื้ออะไรให้กินดีมีอะไรให้กิน
อากาศดีนะครับดูบรรยากาศ
ไม่มาเลย
ดูภูเขาเหล็กไฟนะ
รู้แล้วอย่าดื้อหลายอย่าดื้อหลายนะเดี๋ยวลงไปให้กี้มันกัดใช่ไหม
นี่ครับภูเหล็กไฟนะครับ
ดินทาดินทาคิดไรแล้วนะครับ
ยัง ยัง มันหิวน้ำมานี่กินน้ำมา
บรรยากาศช่วงเช้านะครับ
มันหิวน้ำ
นี่ก็หน้าบ้านลุง เมื่อกี้เห็นภาษาเก็บไข่นะครับเก็บไข่แวบๆอยู่ในคอก พาไปดูรั้วนะครับ การทำรั้ว นี่เนี่ย นี่นะครับรั้วถึงนี่แล้วนะครับ ตรงเสือ นี่อัปเดตรั้วนะครับ หลังบ้านหลังบ้าน ก็จะประมาณนี้นะครับรั้วหลังบ้าน เราไปดูมุมหลังมุมหลังบ้าง อ๋อนี่ครับมุมหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสวนยางพี่พอลลี่นะครับ มันเป็นห้วยห้วยยาวมาถึง ลานปูแล้วนะครับห้วยยาวนะครับห้วยบุง อากาศดีนะครับวันนี้อากาศดีมากต้นไผ่เย็นเย็นนะครับบางเว้นเนี่ยโอ้ยนอนเว้น นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับอัปเดตรั้วนะครับแล้วก็บรรยากาศหน้าบ้าน เล็กน้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe MU NINE Channel ด้วยนะครับนี่เป็นสวนหลังบ้านลุงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขมากๆนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ